บ้านอยู่สบายแล้วก็หมู่บ้านบึงทับช้างที่มาใช้ถนนเส้นนี้ ตอนนี้ก็ประมาณ 80% แล้วครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ต้องขอโทษที่ในความไม่สะดวกเนาะตั้งเดือนกว่า 2 เดือนของลูกบ้านอยู่สบายแล้วก็ในบึงทับช้าง แต่ตอนนี้สะดวกดีมากเลยครับ ตอนนี้ถ้ามีญาติพี่น้องอะไรก็อยากจะชวนให้มาอยู่บ้านดีราคาถูกก็เชิญที่อยู่สบายนะครับ ยังจะทำอะไรอีกหลายอย่างตรงนี้ ตรงที่อยู่สบายบึงทับช้างนี่ต้อง 4,000 หลัง ก็อยากให้รีบมาซื้อก่อน เพราะตอนนี้ของดีราคาถูก อยากเชิญชวนนะครับ ให้พี่ให้น้องถ้าเห็นในผลงานหรือว่าเห็นในการที่อยู่สบายทำบ้านที่ดี แล้วก็จัดได้สัดส่วนสวยงามก็ต้องขอขอบคุณมากที่ให้ความไว้วางใจอยู่สบายเฮียก็รับปากไว้แล้วล่ะ2 ปีทำตามสัญญาทุกอย่างกับลูกบ้านด้วยกับบึงทับช้างด้วย ตอนนี้ก็เรียบร้อยละของอยู่สบายครับผม
เป็นห่วงรถมากค่ะตอนนั้นแล้วก็สภาพแต่ว่าเราด้วยบ้านดีเราอยากได้บ้าน เราก็เลยไม่เป็นไรกับถนนแบบนี้สักวันหนึ่งมันคงจะดีอย่างเงี้ยค่ะ ไม่คิดขนาดนี้ว่าจะเป็นคอนกรีตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แค่มันไม่เป็นดินไม่ฝนตกน้ำขังแล้วก็ติดโคลนอะไรอย่างเงี้ยก็ดีแล้วอะค่ะ สบายใจมากเลยค่ะขับปื๊ดปื๊ดปื๊ดว่าจะออกรถคันใหม่ <laughs> เห็นถนนแล้วจะออกคันใหม่แล้วค่ะ